สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ที่ดินแปลงหนองหญ้าไซ อีกแล้วนะครับ สุพรรณบุรี นะครับ ก็ อันนี้เราให้ดูตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ พอดีว่ามาคนเดียวด้วย ทางเข้านะครับก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ ทางเข้าวัดกาญจนาราม นะฮะตำบลหนองหญ้าไซอำเภอหนองหญ้าไซนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วตอนนี้ตั้งกล้องไว้นะครับ หน้ารถนะครับ ก็รีวิวทางเข้านะครับ ทางเข้าก็จะเป็นทาง ลาดหินนะครับลาดหิน ก็ ในบริเวณนี้ก็ มีเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็มีแปลงแบ่ง อื่นๆเหมือนกัน นะครับ เท่าที่เห็น นะครับ จะมี อยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ทางเข้าเลย นะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมทำวิดีโอแนะนำไปเนี่ย ก็จะเป็นในแปลงที่ดินที่เราแบ่งแล้ว นะครับ ข้างนอกอันนี้เรายังไม่เคยทำก็ วันนี้มาให้ดูกันเลย ให้เห็นกัน นะครับ เรียกว่าถ้าเกิดตัดสินใจได้ก็คือตัดสินใจกันไปเลยแหละเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้อง คือหลายๆท่านถามมาว่าเฮ้ยช่วย พามาดูหน่อยได้ไหมคือจริงๆผมเองก็ ติดภารกิจงานประจำอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งท่านนัดให้ พามาชม แล้วพอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ 31 มกราคมก็เลยถือโอกาสไลฟ์เลยนะครับ แถวนี้เห็นไหมครับ มีเพื่อนบ้านแน่นอนครับทางเข้าอันนี้ก็เป็นแปลง แบ่งขายเหมือนกันนะครับ แต่เป็นแปลงอื่นนะครับ อนาคตไม่ต้องกลัวแล้วครับ อนาคตไม่ต้องกลัวเลยครับแถวนี้ ที่แถวนี้แบ่งหมดนะครับเนี่ย เห็นธงแปะอยู่นะครับ ปักอยู่แบ่งหมดนะครับ มีเพื่อนบ้านแน่นอนครับแถวนี้ นะครับ ถนนก็เป็นทางลูกรัง ลาดน่าจะเป็น กากน้ำกากอ้อยอะครับ ทำให้ฝุ่นไม่ฟุ้งไม่มีฝุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดนะครับผ่านวัด กาญจนารามก็เป็นวัดเล็กๆ นะฮะ เข้ามาเรื่อยๆสายไฟเราเห็นมีครับ เป็นปกติครับ สายไฟ น้ำไฟมีครับแถวนี้ ไม่ถือว่าทุรกันดารนะครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ยังไม่พัฒนาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ทำเกษตรกรรม นะครับ นะครับนี่เป็นน้ำก็ยังมีนะครับ นี่ครับเป็นแปลง อื่นนะครับแปลงอื่น จัดสรรเหมือนกันนะครับ เยอะครับ แต่ไม่น่าถึง1 ไร่ ดูไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะพากบ้างไม่พากบ้างนะครับ แปลว่าเห็นอยู่นู่นลิบๆนู่น ใกล้ถึงแล้วครับ พอดีเมื่อวาน มีการปรับ พื้นที่ปรับถนนนะวันนี้น่าจะเห็นถนน เข้าแปลง นะครับ รีวิวให้ดูกันเลยครับเพราะถ้าลูกค้ามาดูยังไงก็ ต้องเห็นอยู่แล้ว นะครับ ก็ทำให้เห็นซะเลย ครับเดี๋ยวหลบรถนิดนึง นี่ครับเข้าที่ดินตรงนี้ครับเข้าตรงนี้เลย ครับตรงนี้เดี๋ยว พอดีว่ายังไม่ได้ลาดลูกรังนะครับเดี๋ยวลาดลูกรังแล้วก็จะ วิ่งง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ ทางสาธารณะ 100% ครับ รังวัดแบ่งไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดิน เสาไฟเข้ามานะครับก็เลยต้องแบ่งแยก ต้องทำเป็นทางสาธารณะ เพราะไม่ได้ถ้าไม่ทำเป็นทางสาธารณะเนี่ยมัน ไฟฟ้าจะเข้ามาไม่ได้ นะครับ ก็ อีกนิดหน่อยครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจริงๆเข้ามาในบ้านคนแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะรอ ด้านขวามือเนี่ย เดี๋ยวก็จะเป็นลวดหนามล้อมรั้วครับเป็นลวดหนามล้อมรั้ว ตอนนี้อาจจะยังมีแบบว่าเสียงของสุนัขอะไรอย่างนี้เจ้าบ้านเจ้าที่เจ้าทางอยู่ ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวก็ล้อมรั้ว ทำเคลียร์ให้เรียบร้อย นี่เป็นทางเข้า ตอนนี้วิ่งยากนิดนึงนะครับ เห็นอาจจะเป็นเป็นพื้นดินเป็น ครับเดี๋ยวจะแก้ไข ไม่ได้แก้ไขก็คือทำปรับปรุง เดี๋ยวเอาหินเกล็ด มาโรยครับก็เรื่องฝุ่นอะไรก็จะไม่มีแล้วนะพอดีว่า นี่แหละครับช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละครับ ตรงนี้เดี๋ยวเจ้าของที่เดิมก็จะรื้อออก ครับ ของที่เดิมจะรื้อออก เป็นที่เก็บเฉยๆ นี่แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าที่ดิน โอ้ย ผมก็ไม่ค่อยได้ดู มัวแต่ขับรถด้วย มองฟ้าไปซะแล้วเมื่อกี้ เมื่อสักครู่ นี่ครับ ถนน 6 เมตรครับปรับไปแล้ว ก็ถึงที่ดินแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถึงที่ดินแล้วเดี๋ยวอีกทีหนึ่ง จะมีไลฟ์ กลางที่ดินครับ สวัสดีครับ